สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่ศรีจะพาเพื่อนมาแก้ปัญหา เรื่องเชื้อราในดิน ดินชื้น ต้นพืชผักใบเหลือง ใบเหลืองเฉานะคะต้นไม่งาม ไม่ แตกกอ ไม่แตกยอดนะคะ ก็จะมาแก้ปัญหาด้วย ปูนขาวนะคะ ปูนขาวตัวนี้ก็คือไม่ใช่ปูน ที่เอาไปทำงานก่อสร้างนะคะเพื่อน ปูนขาวตัวนี้ก็จะเป็นปูนขาวที่ สกัดนะทำมาจาก เปลือกหอยเนาะ เปลือกหอยนะคะ หรือจะเป็น จากสัตว์น้ำทะเลพวกปูนะคะ ก็เป็นธาตุเป็นธาตุอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ นำมาจาก จากสัตว์น้ำในทะเลนะคะเพื่อน